สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือ การกินอาหารแบบมื้อเว้นมื้อหรือว่า intermittent fasting หรือว่า ไอ เอฟ แล้วก็ความจำเป็นในการต้องกินโปรตีนทุกสี่ชั่วโมงสำหรับผู้สูงอายุและโปรตีนใดเป็นโปรตีนที่ดีที่สุดนะครับในเรื่องอาหารนั้นเป็นเรื่องยอดนิยมคนส่วนใหญ่อยากรู้ว่าจะต้องกินอะไรมากกว่าการมากกว่าการออกกำลังกายนะครับ มันมีข่าวร้ายก็คือร่างกายมนุษย์นั้นมีประสิทธิภาพสูงมากในการใช้พลังงานน้อยแต่เก็บพลังงานได้มาก ดังนั้นคนปกตินั้นจะเก็บพลังงานสองประเภท คือประเภทแรกคือไกลโคเจน คือพลังงานที่ใช้ได้ง่ายและรวดเร็วได้มาจากการบริโภคกินคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลการเก็บเอาไว้ในกล้ามเนื้อประมาณ สี่ร้อย กรัม และในตับประมาณ หนึ่งร้อย กรัม ไกลโคเจนรวม ห้าร้อย กรัมนี้คิดเป็นพลังงานประมาณ สองพัน กิโล สองพัน กิโลแคลอรี่ คือพลังงานเพียงพอที่วิ่งไปได้ไกล สามสิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรเลย การที่สองคือไขมัน ซึ่งร่างกายเก็บรักษาซุกซ่อนเอาไว้ได้เกือบทุกส่วนของร่างกาย ที่อันตรายคือการไปพอกอวัยวะสำคัญเช่นตับไตหรือว่า visceral fat อะไรพวกนี้ภายในช่องท้อง ผู้ชายผอมจะมีไขมันที่เป็นสัดส่วนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว เช่นน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลจะมีไขมันประมาณ สิบ กิโลกรัม แปลงเป็นพลังงานทั้งหมดเท่ากับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลแคลอรี่นะครับจึงคำนวณออกมาว่าหากร่างกายใช้พลังงานวันละ สองพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ ก็จะสามารถมีพลังงานใช้เพียงพอจากการเผาผลาญไขมันในตัวได้กว่า สามสิบ วันนะครับ ในกรณีของโปรตีน มาตรฐานคือการกินโปรตีน ศูนย์จุดเจ็ดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม แต่ความต้องการโปรตีนวันละจะแตกต่างกันไปในผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ต้องการโปรตีนวันละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กรัม ผู้สูงอายุต้องการโปรตีนมากกว่า อาจจะสูงถึง หนึ่งจุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม นอกจากนี้งานวิจัยยังมีความขัดแย้งกันว่าควรจะต้องแบ่งกินโปรตีนทุกๆ สี่ ชั่วโมงครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม ถึง ยี่สิบห้า กรัม วันละ สี่ ครั้ง หรือสามารถกินโปรตีนได้วันละ สอง ครั้ง จากข้อมูลงานวิจัยล่าสุด ดูเสมือนว่าอันหลังสามารถทำได้โดยไม่ทำให้เสี่ยงต่อการที่ร่างกายจะดูดซับโปรตีนน้อยเกินไป ดูดซึมโปรตีนน้อยเกินไปนะครับ แต่ต้องระวังการกินโปรตีนมากเกินไป มันก็มีผลร้าย เพราะสถิติสหรัฐนั้นพบว่าคนอายุ สิบสี่ถึงห้าสิบ ปีกินโปรตีนวันละ แปดสิบถึงเก้าสิบ กรัม แม้แต่คนอายุ เจ็ดสิบ ปีหรือมากกว่าก็ยังกินโปรตีนวันละ หกสิบห้า กรัม เพราะฉะนั้นถ้ากินโปรตีนมากเกินไปแล้วข้อเสียคืออะไร ถ้าเรากินโปรตีนไม่ว่าโปรตีนจากสัตว์หรือพืชเพื่อให้ได้มาซึ่งกรดอะมิโน หรือว่า amino acid ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำหรับการสร้างโปรตีน เปรียบเทียบได้ว่าโปรตีนเป็นเสมือน เป็นเสมือนคำศัพท์ และกรดอะมิโนเป็นเสมือนตัวอักษรอะไรพวกนี้ โดยทั้งมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัว และเก้าสิบ และเก้าใน ยี่สิบ ตัวเป็น โดยกรดอะมิโนในร่างกายเนี่ย เปรียบเสมือนเป็นตัวอักษรมีทั้งหมด ยี่สิบ ตัว และ เก้า ใน ยี่สิบ ตัวมันเป็น essential amino acid หรือกรดอะมิโนที่จำเป็น ที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเรากินเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีน ระบบย่อยของเราก็จะแกะโปรตีน หรือว่าคำศัพท์ออกมาแยกเป็นกรดอะมิโน หรือว่าตัวอักษร และนำไปประกอบโปรตีนใหม่ตามที่ร่างกายต้องการ ซึ่งโปรตีนทั้งหมดประมาณ หนึ่งหมื่น ชนิด ในร่างกาย ทั้งมีขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ซึ่งจะ มีกรดอะมิโนเป็นองค์ประกอบ ในทุกโปรตีน นะครับ กรดอะมิโนมีโมเลกุลคาร์บอน ออกซิเจน และไฮโดรเจน ไม่แตกต่างจากส่วนประกอบของไขมัน คาร์โบไฮเดรต และน้ำตาล เนื่องจากมนุษย์ไม่สามารถเก็บตุนโปรตีนเอาไว้ได้ ดังนั้นเมื่อเรากินโปรตีนเกินความจำเป็น โปรตีนส่วนเกินดังกล่าวจะถูกแยกส่วนออกมาเป็นไขมันที่เก็บรักษาได้ กับแอมโมเนีย ซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายที่ต้องขับออกไปทางปัสสาวะ ดังนั้นการกินโปรตีนมากเกินไปก็จะทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นจากไขมันที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง อันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นยิ่งกินโปรตีนก็ยิ่งอ้วนได้ นอกจากนั้นเราก็ทราบกันมาคนที่เป็นโรคไต ก็ควรจะจำกัดการกินโปรตีน ซึ่งทำให้ไตทำงานหนัก นะครับ อันนี้สำคัญมากเช่นกัน ประโยชน์ของโปรตีนจากพืชเทียบกับโปรตีนจากสัตว์ ซึ่งโดยรวมแล้วสรุปว่าทั้งสองประเภทจะมีกรดอะมิโนแอซิด ครบถ้วนในร่างกาย ในการให้ร่างกายเอาไปทำโปรตีนได้ไม่แตกต่างกัน ข้อแตกต่างนั้นพอสรุปได้ดังนี้ คือโปรตีนจากสัตว์ เช่นปลาแซลมอน ซาร์ดีน และแมคเคอเรล มีไขมันดีคือโอเมก้าสามมากกว่า ไขมันสัตว์เนื้อแดงจะมีไขมันอิ่มตัวที่ไม่ดีมากกว่า เนื้อสัตว์จะอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุบางชนิดมากกว่า เช่นวิตามิน บี สิบสอง ไนอาซินและแร่แร่สังกะสี ส่วนพืชมีใยอาหารมากกว่าเนื้อสัตว์ นะครับ ซึ่งงานวิจัยที่สหรัฐพบว่าคนส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กินใยอาหารไม่เพียงพอ กินเฉลี่ยเพียง สิบห้ากรัมต่อวัน ในขณะที่ควรกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด กรัม การกินใยอาหารนั้นควรกินทั้งสองประเภท คือใยอาหารที่ละลายน้ำหรือว่า soluble fiber และใยอาหารที่ไม่ละลายน้ำหรือว่า non soluble fiber ซึ่งใยอาหารที่ละลายน้ำนี้ จะเป็นอาหาร ปรีไบโอติก สำหรับเลี้ยงแบคทีเรียที่ดีในกระเพาะและลำไส้อาหารของมนุษย์ ดังนั้น คนอายุมากที่กินแบบ ไอ เอฟ จะมีปัญหาจากการกินโปรตีนไม่เพียงพอ หากกินโปรตีนให้เพียงพอใน ในช่วงที่กินอาหาร เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน พวกอดอาหาร สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน นะครับ โดยให้เลือกกินโปรตีนจากพืชมากกว่าจากสัตว์ เพื่อให้ได้ใยอาหาร ประกอบดูแลให้ได้วิตามิน บี สิบสอง เพียงพอด้วย นะครับ แล้วถ้ากินโปรตีนจากสัตว์ก็ควรจะเป็นเนื้อปลา ปลาขนาดเล็กที่ว่ายบนผิวน้ำ ซึ่งเกิดการสะสมปรอทในตัวปลาน้อยกว่าปลาขนาดใหญ่ อายุมากที่ว่ายน้ำลึก และมีโอกาสมากกว่าที่จะสะสมปรอท ในตัวปลา นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อายุมากที่กินแบบ ไอ เอฟ จะมีปัญหาการจากการกินโปรตีนไม่เพียงพอได้ นะครับ หากกินอาหารให้เพียงพอในช่วงที่กินอาหาร เจ็ดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวัน เพื่ออดอาหาร สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ชั่วโมงต่อวัน โดยเลือกกินโปรตีนจากพืชมากกว่าจากสัตว์ เพื่อให้ได้ใยอาหาร นะครับ ได้วิตามิน บี สิบสอง เพียงพอด้วย นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ